แนะแนวทางเลขเด็ดประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 บุญกรรมบารมีในอดีต มีส่วนกำหนดชีวิตในปัจจุบัน จึงทำให้เราได้เห็นความแตกต่างกันไปของแต่ละบุคคล ใครที่มีบุญบารมีมากในอดีตก็จะมีต้นทุนชีวิตที่ดีในปัจจุบัน ดังสุภาษิตโบราณที่กล่าวไว้ว่า แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้ ซึ่งได้ย้ำอย่างชัดเจนว่า บุญวาสนาของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน หลายคนมักจะตั้งคำถามว่า ทำไม คนไทยถึงชอบเล่นหวย สังเกตเห็นได้ชัดในวันที่1และวันที่16ของทุกเดือน ต่างคนต่างใจจดใจจ่อถึงเรื่องตัวเลขที่จะออกในงวดนั้นๆรวมถึงสรรหาสารพัดวิธีตามความเชื่อเพื่อทำให้ตัวเองถูกรางวัลสักครั้ง ไม่ว่าจะเป็นบนบานกับย่านาคขอหวยกับต้นไม้หรือแม้กระทั่งไปหาคนทรงเจ้าเข้าผีกันเลยทีเดียว จึงทำให้บางคนได้ฉกฉวยโอกาสนี้ใช้มาต้มตุ๋นผู้คนที่หวังจะได้โชคลาภ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทางช่อง ได้สืบเสาะแนวทางมาให้ทุกท่านที่ชอบในแนวทางนี้ได้ใช้เป็นแนววิเคราะห์ให้แคบลง และจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ความมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นแล้วในคลิปนี้ฉะนั้นอย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว ในคลิปนี้เราได้แนวทางจากกูรูประจำจากทางช่อง เริ่มกันด้วย น้องใหม่สำหรับคลิปนี้ ท่านอาจารย์พุทธิพงศ์ ท่านเคยเป็นคนขับรถให้กับหลวงพ่อยะวัดท่าข้าม เจ้าแห่งเวทมนต์เอ็กซเรย์เลขเด็ด ที่เคยโด่งดังให้เลข7ตัวตรงมาแล้วในสมัยที่ท่านยังไม่มรณภาพ ท่านอาจารย์พุทธิพงศ์ยังเคยนอนมุ้งเดียวกับหลวงพ่อยะที่ปลายเท้าท่านมาแล้วด้วย มาฟังกันว่า น้องใหม่ของทางช่องในคลิปนี้จะมีอะไรเด็ดๆมาให้พวกเรา อาจารย์พุทธิพงศ์มีแนวทาง ของเลขเด็ด ยังไงบ้างอะไรบ้างที่เป็นเลขที่รักๆอะฮะ
อ๋อที่เราชอบอ่ะ มันก็ เป็นเลขเด็ดทุกตัวนะแต่ถ้าใครคิดว่า ถ้าจะให้ชอบเนี่ย ไอ้งวด ที่จะถึงวันจันทร์เนี่ย น่าจะ อาจารย์ชอบว่า มันน่าจะมีเลขประจำวันที่ น่าจะมีแน่นอน3ตัวก็ให้มาสักตัวบางที2ตัว ก็เลขโชคประจำวันก็เลข4เลข0เลข2เนี่ย3ตัวเนี่ยน่าจะไม่พลาดต้องมีมาอย่างน้อย สัก10ตัวประจำ
402เนี่ยเหรอ
ครับ
อืม
บางทีนะ บางทีบางงวดเนี่ย เคยอาจารย์เคยเห็นว่า มาครบ3ตัวก็มีนะ
อืม
มาแล้วแต่ก็ ใครจะเชื่อถือหรือไม่เชื่อถือก็เป็นแล้วแต่
อืม
ท่านพิจารณาเอาเองแต่ ก็อาจารย์ก็เสนอว่ามันควรจะมี3ตัวเนี้ยคงจะติดมา
อืม มาถึงหลวงพ่อวันชัย ที่มีผู้ติดตามเป็นอีกา อีกาตัวนี้จะบินติดตามหลวงพ่อออกบิณฑบาตทุกวันกว่า5 ปีแล้ว และอีกาตัวนี้ ได้เคยออกรายการของคุณหนุ่มกรรชัยมาแล้ว และอีกาตัวนี้ที่คอยเอาเลขเด็ดมาให้หลวงพ่อเป็นประจำ และในวันที่16นี้อีกาจะให้เลขอะไร เรามารับฟังจากหลวงพ่อกันเลยครับ อย่ามาถามว่างวดนี้ หลวงพ่อพอจะมีเลขอะไรในใจบ้างไหม
ก็ไอ้กามันให้ตัวเก่าดิจ้ะ
ทำไมนะ
ให้ถึงกามันให้ตัวเก่าให้20
ให้20อีกแล้ว เหรอให้มันให้ยังไงอ่ะ
จ้า มันตอนนี้ให้มันคาบกระดาษที่เขียนใส่ในหลอดนะจ้ะ
อ๋อทำกระดาษเลขเอาไว้ให้มันคาบเหรอ
จ้ามันคาบเหรียญมันเลยให้มันคาบกระดาษ
อืม
เลย20 อาตมาฝันเห็น
อ่า
เลขมันจะออก915จ้ะ
915แล้วอีกาตัวนี้เราหลวงพ่อเลี้ยงเอาไว้เหรอ
เลี้ยงไม่นานแล้วจ้าเลี้ยงไม่ตั้งแต่หลายปีแล้ว
เหรอ
ไอ้ ที่ว่าออกรายการในหนุ่มกรรชัยเนี่ยจ้ะ
อ๋อตัวนี้ออกรายการด้วยเหรอ
จ้าได้ออกรายการในหนุ่มกรรชัยตอนนั้นมันก็ให้95แต่เลี้ยงไว้หลายปีแล้วงวดก่อนโน้นก็
อ๋อ อ๋อ
ปล่อยเป็นธรรมชาติจ้ะ
ก็มันบินไปบินมาเนี่ยอิสระเลยใช่ไหมฮะ
จ้าบินอิสระแต่มันไม่ไปไหนหรอกจ้ะมันอยู่นี่
แล้วหลวงพ่อให้อาหารอะไรมันอ่ะ
มันกินนิดเดียวจ้ะมันกินพวกปลาพวกอะไรทอดเนี่ยจ้ะ
อ๋อปลาทอดด้วยเหรอไม่ใช่ปลาสดเหรอ
ไม่จ้ะมันกินแต่ปลาทอดกินแต่พวก หมูปิ้งอะไรเวลามันหิวมันก็เข้าไปในห้องนะจ้ะ
เหรอ
จ้ะ
อ๋อมันเข้ามาในห้องนี่เหมือนเข้ามาขอกินเหรอฮะ
เปล่ามันก็เข้าไปหาของกินนะจ้ะ
แล้วเราในห้องในครัวหรือไงฮะมันมีของกินอยู่เหรอ
เปล่าในกุฏินี่ไม่ที่ว่าบ่อนอาตมาจำวัดแหละจ้ะ
อ๋อ
อาตมาจำวัดอยู่ในโรงศพจ้ะ
แล้วอีกาในเริ่มแรกเดิมทีมายังไงฮะ
เปล่าโยมเขา ให้มาจ้ะ
อ๋อเหรอ
เพราะมันสงสัยจะ เป็นกาเลี้ยงก่อนเนี่ยจ้ะเพราะมันคุ้นอยู่แต่เขามันกลัวว่าจะไปจิกเด็กน้อย
มุ่งหน้าเดินทางไปบอกหลวงปู่ อ๋อ
นี่ก็อาตมาก็ไปขอบิณฑบาตเข้ามาทีนี้พอบิณฑบาตมาเลยมันก็เอามาไหว้หน่อยหนึ่งแล้วก็ปล่อย
อืม
มันก็ไม่ไปไหนมันก็อยู่นี่เวลาไปบิณฑบาตมันก็ตามดู
อืม
เวลาอาตมาอยู่วัดมันก็อยู่นี่แหละมันไม่ไปไหน
อ๋อ
ส่วนมีหมู่มาอยู่จ้ะ
อ๋อ
มีหมู่มาอยู่ 4-5 ตัว
อ๋อมันมีเพื่อนเพื่อนมาด้วยสักสี่ห้าตัวเหรอ
จ้าเมื่อเวลาจ้าเวลานั้นเพื่อนเขาก็มาหาเวลานั้นเขาก็กลับมันก็อยู่มันไม่ตามเขาไป
มาต่อกันที่กูรูผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงอย่างยาวนาน มาดูกันว่ารอบวันที่ 16 นี้ อาจารย์สมจิตจะชี้แนวทางไปทางไหน เรามารับฟังกันเลยครับ แล้วในงวดนี้มีอะไรที่มันพิเศษบ้างเลขนะ
ก็มีฝันเลขฝันครับฝันว่าเขามาบอก947ครับผมก็เลยลดไอ้ขึ้นแต้มหนึ่งเป็น648ครับสองหาง
อืม
ครับส่วนเลขเด่นก็5678เหมือนเดิมครับเพราะงวดนี้มันตกตัวเดิม
เลย
ครับตกตัวเดิมครับตกตัวเดิม5678ตกตัวเดิมตัวเด่น
อืม
ครับก็เลขฝันเขามาบอกงวดที่แล้วที่โรงพยาบาลเนี่ยเขามาบอก02กับ32ซื้อแต่32
เออ
ครับนั่นนะแล้วก็มาถึงบ้าน
อืม
พอมาถึงบ้านก็มานิมิต ว่าเขามาเขียนให้947ครับ 947ก็เลยอ่ะ
อืม
มันหลายวันก็เลยอ่ะขึ้นจากแต้มหนึ่งเป็น6 6อาจจะเป็น9ก็เลยเอา648 ครับ
อืม
648ครับสองหาง ครับเนี่ยก็มีแค่นี้แหละครับมีสองหางนี่แหละ
เรามาต่อกันที่อาจารย์แก้ว ที่ในสมัยเด็กๆอาจารย์แก้วเคยหาฟืนมาสุมไฟให้กับหลวงปู่สวง จนหลวงปู่เรียกว่าทิดแก้ว ในงวดนี้เรามารับฟังเลขเด็ดจากอาจารย์แก้วกันเลยครับ เป็นไงงวดนี้พอมีเข้าๆอะไรบ้าง
อันที่ส่งให้นะพี่
เหรอ เออ
ครับ อันที่ผมส่งให้
อืม เลขที่อาจารย์แก้วส่งมาให้ก็คือ 876 648 936 593 63 และสองตัวท้ายที่ส่งมาเที่ยวหลังคือหมายเลข 2552
ครับครับ
อืม
ก็มีที่ส่งไปทีหลังสองตัว2552
อ๋อฮะ อืม
ครับครับ
แล้ววันที่ อ๋อมันที่ไหนผมดูผ่านๆที่ว่าจะยกหลวงปู่นั่นนะ
วันที่25ครับ
25เดือนนี้เหรอถึงไง
ครับครับเดือนนี้ครับ
โอ้เดือนนี้แล้วเหรอ
คืออันนี้นะผมจะเป็นเจ้าภาพพาลูกหลาน
อืม
ร่วมบุญค่าเครนครับ อันนี้
อืมเป็นเหมือนค่าเครน
ครับ
อืมค่าเครนเขาคิดเท่าไหร่นะ
ครับ ค่าเครน200,000ครับ
โอ้โหยกนี่200,000เลยน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
ครับยกอย่างเดียวครับ เครน200 ตัน
เออ
องค์หลวงปู่20 ตันครับ
องค์หลวงปู่20 ตัน20 ตัน
ครับ เครนแถวสุรินทร์แถวในเขตสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์นี่ไม่มีต้องไปเอาเครนที่ระยองที่ชลนะครับ
โอ้โห
มันมีแต่เครนแถวบ้านมันมีแต่50 ตัน100 ตันแต่100 ตันมันยกไม่ได้ต้องใช้เครน200 ตันเพราะองค์หลวงปู่สูงครับหลวงปู่นี่เป็นหลวงปู่หินก้อนเดียวครับ เวลายกก็ต้องไม่ให้พลาดนะครับพลาดก็คือ
อืม
เสียเลยครับเป็นหินทั้งก้อนครับ
แล้วอย่างนี้เครนก็รับผิดชอบไหม เกิดมีปัญหาขึ้นมาในระหว่างยกแล้วก็
เขาครับเขาป้องกันทุกอย่างครับ
ทุกคนก็บอกว่าป้องกันทุกอย่างคดีว่า
มันถึงได้แพง
ทีนี้ว่าแพงของเขาเขารับผิดชอบไหม เกิดว่าเขาแพงเราสู้ในราคาแพงอ่ะ
อ๋อถ้า
คุณต้องเคลียร์ทุกอย่างต้องคุณยกได้สำเร็จทุกอย่างแล้วถ้าเกิดหักขึ้นมาคุณจะคิดยังไง
ครับครับ
เราต้องคุยกันก่อนนะ
เขารับผิดชอบทุกอย่างนะครับครับ
แล้วเราตีราคาเท่าไหร่เกิดชำรุดขึ้นมาเกิดหักขึ้นมา
อ๋อก็ตีราคาชำรุดก็อยู่ที่หลวงพ่อครับเขามีวิศวะมาประเมินดูหน้างานมันต้องใช้ยังไงครับ
อ๋อประมาณ20 ตันเหรอ
ครับ20 ตัน
สูงประมาณเท่าไหร่เนี่ยสูง
สูง18 ศอกครับ9 เมตร
9 เมตรเองเหรอ
9 เมตรแล้วก็รวมกับแท่นครับก็เป็นน่าจะ18 เมตรนะครับ
ครับ
รถ10 ล้อขนเครนมา4 คันครับ
เครนนี่เอามา10 ล้อแล้วมาประกอบเลยไง
ครับต้องมาประกอบครับเพราะว่าเครนมันใหญ่มันมานั่นเดียวไม่ได้ต้องมาประกอบต้องใช้10
อ๋อ
ล้อ4 คันขนมาครับ
และสุดท้ายท้ายสุดกับหลวงปู่เทพสื่อวิญญาณลี้ลับ หลวงปู่บอกว่าจะให้โชคแก่บรรดา FC ของทางช่อง แต่ว่าจะเป็นรอบไหน แล้วใครจะมีโชคกับหลวงปู่เทพบ้างต้องมาลุ้นกันเลยครับกับหลวงปู่เทพ
เจริญพรอา
นมัสการครับ ทำอะไรอยู่หลวงปู่
ไหนฉันเสร็จแล้วแหละก็ เตรียมว่าจะไปลงอุโบสถหมู่บ้านช้างนี่แหละ
อ๋อ
ทางศรีสะเกษนี่เขาจะเอา
โอ
ประกำช้างถ้วายให้แหละช่วงนี้ผีมันเข้าลูกเขาอาตมาก็ไปเป่าออกมันออกแล้วอยู่ที่ศรีสะเกษอำเภอพยุนะ ผีประกำช้างอะไรช่วงนี้ก็เลยว่าหนึ่งต้องไห
อื ม
ว้ประกำช้างผู้กำเนิดปู่ย่าตาทวดเขาไม่ได้กินนะเขาปะละเลยทีนี้มันกับวิญญาณไปเข้าลูกเขาทีนี้อาตมาเลยไปไอ้แตงโมอะไรกินก็หายไปอย่างนี้นะเขาจะถวายให้ไอ้ประกำช้างที่คลองช้างที่เขาเอาไปโบราณเขาไปเอาประกำช้างนี่ไปคลองช้างป่านะ
อืม อืม ใช่ใช่
แต่เขาพอใจอยากถวายให้มาอยู่กับอาตมาแล้วเขาจะมาทำบุญที่นี่อย่างนี้นะ
อืม ครับ
ประกำมาก่อนอาตมาจะคอยตั้งเสาหกต้นเนี่ยอาตมาก็จะให้พระช่วยทำแล้วก็ทำร้านวิธีกับสายเหล็กไว้กลัวคนจะมาขโมยไอ้เชือกคลองช้างนี่นะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งเชือกธงช้างนี่มันมีแต่คนเขาอยากได้แต่เขาไม่รู้ว่ามันผิดหรือถูกนี่นะเพราะว่าหนึ่งมัน
เออ อืม
ที่ช้างมันก็มันเป็นเชือกที่หนังควายนี่แหละแต่ก่อนนะ แล้วจุด
ใช่ใช่
แล้วจุดนี้ก็เลย
เออเขาใช้หนังควายทำ
ก็ให้พิจารณาเอาเลยว่าอาตมาก็ไว้นี้เนี่ย งวดนี้นะมันพอมีก็มี527เท่านั้นแหละ527 2ตัวก็
527
ไอ
อืม
20มาอีกนะอาตมาเห็นเหมือนกับมี20นะ
อ่ะ
มันเหมือนกับสับๆกันอยู่แหละอาตมานั่งดูนะ มันมี20แหละ แต่อาตมา
อืม
มองดูนั่งดูแล้วมันมี527 3ตัวแล้วก็มันมี20เท่านั้นแหละแต่อาตมาก็ ในใจก็ชอบ 42เหมือนกัน
อืม
<laughs> เท่านั้นแหละ
<chuckles>
อาตมาไม่ว่าหนึ่งถ้าอยากจะโยมวันหวยออกนี่เขาต้อง
อืม
ทำพิธีเอาขนมนมเนย มาครูบุหรี่มาตรงนี้อาตมาก็เพราะว่าผีในป่ามันเยอะนะ
อืม
ต้องทำวันหวยออก
อืมฮึ ต้องทำวันไหนอะ
ทุกงวดแหละงวดที่แล้วก็
ทำวันที่เท่าไหร่
วันแบบว่าวันที่16ตอนเช้า ก็มันไม่ทันหรอก
โอ้โหไม่ทันนะลงคลิปไม่ทัน
นี่แหละอาตมาก็โยมเขาจะมาขอวันหวยออกถึงเขาจะให้
อืม
แต่วันนี้อาตมาถ้าฝันเหยียบอย่างนี้มันก็ต้อง
อืม
คล้ายๆเหมือนกับเขาให้ เหมือนกับว่ามันเต็มสูบเท่าไหร่นะแต่ว่าอาตมาก็ฝันว่าตรงที่เขาให้ล่าง
อืม
เหมือนอย่างโยมพันก็ให้ว่า20เขาเอาแต่ซื้อแต่ล่างนี่แหละก็มันก็ออก02มันกลับอาตมาก็เลยแปลว่าหนึ่งเขาให้ซื้อเขาก็บางคนก็ถูกเยอะอยู่
อืม
เขาซื้อกลับซื้อมันออก02เนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยแต่อาตมาต้องนั่ง
อืม อืม
วันนี้ก็เลยว่าวันพระใหญ่ก็ อย่าไปลงอุโบสถอีก งวดที่แล้วที่ไอ้ชัยโทรมานี่อาตมาบอกพระ20เต็มเลยนะในอุโบสถน่ะนะ
ครับ
<laughs> ถูกก็ถูกเลยนะ 20แต่มันออกเลขบน
อืม ท่านใดที่ได้รับโชคก็อย่าลืมแบ่งปันบางส่วนไปทำบุญด้วยนะครับ ท้ายนี้ทางช่องบอกฝากบอกบุญที่ยิ่งใหญ่ มาร่วมกันสร้างบุญรูปสักการะหลวงปู่สวงยืนที่ใหญ่ที่สุดในวันที่ 25 ตุลาคม 2566 พิธีอัญเชิญองค์หลวงปู่ใหญ่สูง 18 ศอก หนัก 20 ตัน จากเขาพริก มาประดิษฐานณวัดสนสทาราม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ โดยท่านอาจารย์แก้วเป็นเจ้าภาพรถเครน ที่จะยกหลวงปู่ในราคา 200,000 บาท ร่วมกันคนละเล็กคนละน้อย ไม่จำกัด ท่านใดสะดวกขอเชิญชวนไปร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยกัน หากท่านไม่สะดวก แต่มีความประสงค์จะร่วมบุญ สามารถร่วมบุญได้ที่ ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 000 360 699 ชื่อบัญชี นายพัชรดนัยคำหนึ่งคง หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์อาจารย์แก้ว 065 334 1929 หรือที่อาจารย์ดาหวัน หมายเลขโทรศัพท์ 092 865 7269 ทางช่องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วย